โอเคนะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เถินเต๋อจีหรือว่า เค เอฟ ซี นะคะ อันนี้นะคะก็คือสูตรเขียวนั่นก็คือเฟรนช์ฟรายค่ะ นี่นะคะก็คือ หัวจินสุนผีจี คือไก่หนังกรอบนะคะ ไปกินกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เซเว่นนะคะ ซึ่งในภาษาจีนเรียกว่า
ชีเยาเยาค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ
แอร์เย็นมากเลยนะคะ แอร์ในภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ
空调
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซน
เสี่ยวไม้ค่ะ ที่ในภาษาไทยนะคะ แปลว่าขนมขบเคี้ยวค่ะ อืม แต่ว่าตอนนี้เขาแห้งมากเลยค่ะพี่น้ำผึ้งงั้นเราไปที่โซนเครื่องดื่มกันเลย
ตรงนี้นะคะเป็นโซนเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งในภาษาจีนเรียกว่าหยินเจี้ยวค่ะ
ตรงข้ามเซเว่นนะคะ ก็คือเขินเตอจีที่แปลว่า เค เอฟ ซี นั่นเองค่ะ
ว้าว
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน
เยลี่ยัวคาเฟ่
ตรงข้ามนะคะก็จะมีร้านเป็นร้านเกี่ยวกับร้านอาหารจีน ที่ร้านว่าอะไรคะ
Here
บริษัทชาวใต้อ่าวนางจำกัดค่ะ
เออไม่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านนะคะ เราก็จะลองของที่สำคัญแบบว่าเยอะมากเพราะว่าสวยและรวยมากค่ะ ขนมมาแล้วค่ะทุกคน ซิมซิมกันเลยค่ะทุกคนซิมนะคะ ซิมกันเลยค่ะ เพื่อนคุณจะรู้ ข่าวใช่ไหม อืมข่าวชื่อ
และจากคลิปที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าแลนด์มาร์กเนี่ยก็จะมีร้านอาหารมากมายเลยค่ะว่าจะเป็นเค
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี นะคะเซเว่นก็มีนะคะทุกคน
และที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือมีนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ มาเที่ยวที่นี่นะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่อาและก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เราก็ยังมีแบบคนในละแวกพื้นที่นะคะ ก็ยังมาเที่ยวชมกันนะคะ เพราะว่ามีอะไรคะ
ใช่ค่ะ
มีจุดถ่ายรูปสวยๆ จุดชมวิวสวยๆ มีทะเลให้นั่งตากลมนะคะใช่เดี๋ยวเรานะคะจะรอตลาดเปิดกันนะคะใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้
ทุกคนระหว่างเดินเราก็มาเจอร้านนี้ค่ะ สวยมากแล้วก็อาหารดูถูกมากด้วยน่าจะถูกปากด้วยนะคะ
ใช่
ก็แล้วก็เหมาะกับการถ่ายรูปด้วย มันยังไงคะมันยังไงคะ
ใช่ มันอินเตอร์ค่ะ
ใช่
ใช่ความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้
ไปร้านส้มตำดีกว่า
เพราะว่าระหว่างรอตลาดเปิดนะคะเราจะไปร้านส้มตำกันร้านส้มตำ
ส้มตำไข่
เหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอจึงใจร้าย เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะ
ตอนนี้เรากำลังสั่งส้มตำอยู่นะคะ ส้มตำหอยแครงส้มตำปูปลาร้าปลาร้าเราต้องได้กินส้มตำส้มตำเราได้ของกินมาแล้วค่ะทุกคน
กินมาแล้ว และนี่นะคะ น้ำแดงโซดาภาษาจีนจะเรียกว่า
หง
หง น้ำแดงภาษาจีนนะคะ เราจะเรียกว่าหงซูดาฉุย
โอ้และมะละกอนะคะ เราก็จะเรียกว่าหมูกวา
เออ
โอ้ สาม
เราจะมากินส้มตำคู่กับไก่ย่างข้าวเหนียวกันค่ะ ซึ่งไก่ย่างภาษาจีนเราเรียกว่าข้าวจี้
และข้าวเหนียวนะคะ เราก็จะเรียกว่าน่วงมี
จืดจืดจืด ทุกคนวันนี้ตอนนี้นะคะ ตลาดก็กำลังเปิดแล้วค่ะ
โอ้เรามาถึงนะคะ ก็ตลาดกำลังตั้งพอดีเลย
ใช่ค่ะ
เข้าไป ไปตลาดกันนะคะ เธอรู้ไหมจ๊ะว่าถนนคนเดินภาษาจีนคืออะไร คืออะไรอ่ะ หันมาทางฉันสิ มันคือ ผู้ สิงเจีย และแน่นอนว่า เราจะเป็นชาวต่างชาติที่เดินเข้าไปในถนนคนเดินทางได้
度的你，滴滴青春的蒸馏水。
น่าซื้ออะ
ใช่ไหม
สีแบบ มีสีสันมากเลยร้านนี้
มีความใดๆเอ่ยสวยอยู่นะเลยมีความแบบ
ใด
คือไหนอะมาตาลดา
feel เออ เฟรงเฟรี่
ใช่แบบไม่ตรง นี่ทุกคนเวลาชาวต่างชาติมาหรือว่านักท่องเที่ยวมานะ ก็จะมีของให้ซื้อตลอด มีของติดไม้ติดมือกลับไปเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากซื้อด้วยอ่ะ มีชาวต่างชาติด้วยไหม Hello
Hello Hello
Hello Hello
Hello
Hello Hi
Hi
在这独一无二属于我的时代，不怕失败，来一场痛快的热爱，热爱一。
ของกินเยอะมาก
กินเยอะ
ปลอมมาก
在这独一无二属于我的时代，莫忘了初心，常在，痛快去热爱，热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。
เอาเป็น เอาเป็นชีสได้ไหม ยอดชีส
再次回到最佳状态，喝一口你不知道你有多可爱，跌倒后会傻笑着再站起来。你从来都不轻言失败，对梦想的执着一直不。
กินสิ ว้า อร่อย